คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางของปู่แม่สอดค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟัง ตัวเลขของปู่แม่สอดน้ำเชียก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชียทุกๆงวดค่ะ เลขปู่นี่เป็นเลขนางเอาเด้อค่ะเมื่อวานเลขออกปู่ก็ให้เลขเก้าปู่ก็ตามมาอีหลีค่ะท่านผู้ชมงวดวันที่17นั่น กุมภาปู่ให้071เนาะค่ะเนาะค่ะก็นำมาออกแต่ว่างวดวันที่1มีนาปู่เพิ่นก็ ให้มาอยู่ค่ะคือ07ค่ะตรงๆเลยค่ะเลขปู่นี่สามารถไปได้บนล่างเพราะว่าปู่บ่ได้คำนวณค่ะเลขหมู่เลขคือว่าล่ะค่ะแนวมองบ่เห็นบอกค่ะเมื่อวานปู่โทรมาไหมค่ะท่านผู้ชม ปู่ก็เว้าเป็นตาย้านตาย้านน้ำเชี่ยก็จนขนคิงลุกพุ่นน่ะค่ะ อันเลขพร้อมสิปล่อยเหรอเด้น้ำเชี่ย เดี๋ยวนี้นั่งโสกันเต็มอยู่ค่ะ ที่แนวมองบ่เห็นน่ะค่ะเพราะว่าภูมิอยู่นี่ปู่ว่ามันดีไหมค่ะ ภูมิอยู่นี่ดีหลายปู่ว่าค่ะ ปู่ว่าอยู่วัดนี่ ลูกศิษย์ลูกหาถือแซวสะเลยค่ะ07ค่ะ เอาค่ะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังน้ำเชียก็ขอให้เพิ่นถือคือจังงวดวันที่1มีนาอีกเด้อค่ะตลอดปี ตลอดไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียในเด้อค่ะ ไปฟังปู่กันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหล
ปู่กราบนมัสการค่ะ
จ้า
ปู่เป็นจังไหนค่ะอยู่วัดนี่ถือหลายแสนบ่ค่ะ
หมดญาติโยมเขาเจ้าถึงแล้วคนทั้งไกลถึงหลาย
ค่ะ
ถึงหลายดอกเพราะว่า วันที่27กุมภาพันธ์เรามาย้ำให้บอกว่า3ตัวบ่ออกดอกมันดังโพด185มันดังโพดมันสิออก05กับ07ว่าจังซี่แหม
โอ้
เลยบอกว่าเลยบอกโยมอีกต่อไปเลยว่าถ้าออก05กับ07นี่สิอยู่นี่ต่อไปเด้สิได้อยู่นี่ต่อไปบ่กลับแม่สอดดอกอยู่หลังเขื่อนภูมิพลนี่ล่ะ
ค่ะ
พอดีแล้วเลยรับปากมันจังซี่ กสิอยู่ให้เล่าอยู่หล่ะจะวางจะข้าวจนกลัวเล่าเห็นเศร้าบอกพุ่นล่ะเพราะว่าเราก็ดีเราก็คือเสียงคนเบาเนาะมาเข้าใต้หู
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้กระท่อมไม้กระท่อมนั่ง และกระท่อมนั่งพัฒนานั่งนอนได้นั่นนะนั่งภาวนาได้น่ะนะ
อยากได้กระท่อมติค่ะปู่
เดี๋ยวได้กระท่อมไม้ให้แล้วก็ยาฆ่ามุ้งยาฆ่างบประมาณ 2,000 บาท
โอ
อยาก้ให้ FC นี่ร่วมทำบุญกันเล็กน้อยเพราะว่าให้มันจะได้บุญนำกันนะคนละ100 200เนาะ
อันปู่บอกสมุดบัญชีมาเด้อค่ะปู่
สมมติชื่อบอกตอนนี้เลยเนาะเอาธนาคารไทยพาณิชย์
ค่ะเดี๋ยวนะปู่ ธนาคารไทยพาณิชย์
093
093
2040
2040
922
922
ธนาคารไทยพาณิชย์เด้อ
ปู่น้ำเสีย
แล้วก็ซอยๆกันเพราะว่าสิอยู่ตลอดไปพุ่นละเพราะว่าไอ้หมองอยู่นี่มันพังหมดก็สิทั้งไม้ทั้งไม้ทั้งไม้ยูคาทั้งไม้ เสาทั้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็แนวมุงหลังคาพร้อมก็คือคงสิเป็นหญ้าคานะก็งบประมาณ 2,000 บาทไปที่สร้างเขามาเบิ่งแล้วนะ
ค่ะ
แต่อยากให้ FC ทำบุญนำกันร่วมกันเด้อทั้งประเทศนอกทั้งประเทศในทั้งไทยทั้งนอกเลยนะ
ค่ะ ปู่น้ำเชี่ยสิทวนสมุดบัญชีนะคะปู่
จ้า
ธนาคารไทยพาณิชย์ 093 2040 922แม่นบ่ค่ะปู่
แม่นมันสิขึ้นชื่ออยู่ดอกชื่อโยมอะนะ
อันซื้อจังไดค่ะปู่บัดนี้
ทองหล่อทองหล่อ
โอ้ทองหล่อ
ครับมันสิขึ้นอยู่ดอกชื่อหลวงตานี่แหละชื่อสัพพโยมพุ่นนะ
หลวงตา หลวงตาทองหล่อ
นะ
ค่ะ
เอาเรื่องขอเรื่องเนาะบัดนี้เพิ่นสิเสียเวลาถ่าหลายเพราะว่าคนติดตามเก้ามาเชียร์นี่กันยังหน่อยก็
นามสกุล
นำเชียร์เด้
แม่นค่ะปู่
น้ำเชียร์เดี๋ยวนี้ฮอดนิวซีแลนด์ฮอดประเทศเยอรมันมือว่านกับเยอรมันก็โทรมาอยู่บอกว่า
สาธุ
บ่อยากให้ออกอากาศบ่อยากให้แต่ว่าบัดนี้ก็เว็บซี่เขาอยากให้ออกนะ
ค่ะ
หมู่พวกอยู่เยอรมันอยู่นอร์เวย์ก็โทรมาก็เป็นโยมบ่เลยเขาจะทำงานนำกันนะ
ค่ะ
บอกว่าบ่อยากให้บอกเขาเป็นพระแต่ว่าเลยบอกเพิ่นๆเอา เพิ่นก็เลยบอกว่าจังซี่ ในวันที่14มีนาสิมาย้ำบอกสองตัวตรงๆเลยครูบางครูบนเลยพะนะ
อืม14มีนาสิมาย้ำอีกเนาะปู่เนาะ
จ้ะแต่ว่ามื้อนี้เอาไปก่อนเป็นตัวอย่างแต่เติ้นพรไปหาซื้อลอตเตอรี่ตะก่อนพะนะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องเฮ็ดกระท่อมให้จังหลวงปู่ยังสิอยู่ถ้าบ่มีกระท่อมหลวงปู่ก็บ่อยู่ได้กลับไปแม่สอด
โอ้แต่เลือดตนเนาะค่ะปู่
เอาเด้อบัดนี้เด้อฟังเด้อบ่ได้เอานำผู้ใดได้แต่มื้อคืนนี่เด้อได้แต่มื้อคืนนี่เลยนะ
ค่ะ
ประมาณสักตีหนึ่งกว่าๆนี่ล่ะ
ค่ะ
358
358
แล้วก็ สองตัวกัน17กับ19
17กับ19
ตอนนี้ล่ะบ่ได้ซ้ำผู้ใดแล้วก็บ่นำผู้ใด
ค่ะ
พอได้มื้อคืนนี่เอาอย่าลืมเด้อย้ำๆจักหน่อยว่าซอยๆกันทำบุญที่จริงแล้ว โยมอุปการะเพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่ดอกแต่อยากให้ FC ที่ทำบุญนำกันมันจังหมาน
สาธุแม่นอยู่ค่ะปู่
จังหมานนำกันเอาอยู่นี่อยู่หลังเดี๋ยวว่างๆสิ โอน โยมผู้อุปการะนะเพิ่นว่าสิโอนบัญชีให้น้ำเชี่ยพากันขึ้นมาหาเติมน้ำมันมาหาหลวงปู่วิวงามงามรีวิวเขื่อนภูมิพลนะ
ป๊าดปู่เพิ่นคือสิดีซะ
แต่ว่าเพิ่นว่า
<laughs> โอ้
ให้อยู่ไปซะก่อนแต่ว่าตอนนี้ ก็บอก FC ซะก่อนแค่นี้เนี่ยทำบุญคัดเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่ดอกแต่ว่าอยากให้ FC เฮานี่ร่วมนำกันพนะเพิ่นว่ากระท่อมนั่งภาวนากระท่อมอยู่นี่แหละนะ
ค่ะ
เอาย้ำอีกทีนึงเด้อให้358
ค่ะปู่ 358
แล้วก็17และ19เท่านั้นนะ
17แล้วก็19เด้อค่ะท่านผู้ชมเลขบ่แม่นคำนวณค่ะ
แล้ว เลขนั่งภาวนาเอาแล้วก็วันที่14มีนาสิพยายามอีกทีนึงว่า2ตัวต้นโทนหรือว่า3ตัวเพิ่นบ่ให้3ตัวเพิ่นให้แค่2ตัว
ค่ะ
คือว่าหันเพิ่นก็ให้05กับ07เนาะ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าคันอยากได้3ตัวก็หาใช้เอาเพราะว่าเพิ่นให้2ตัว
ค่ะ
ที่เพิ่นดีดีนี่เพิ่นเว้าม้วนม้วนแข็งพร้อมแล้วก็เฮ็ดบ่ถือก็เพิ่นบ่มาหาเด้เพิ่นว่า นั่งภาวนาอธิษฐานอยู่ผู้ใดหรือว่า นิมนต์พระครูบาอาจารย์อยากไปเที่ยวหาก็ไปได้เด้อ มีบางเดียวนะเพื่อสามเงาหลังเขื่อนอุบล หลังเขื่อนในภูมิพล
ค่ะ
นะจังหวัดตากนะเอาตอนนี้ก็ให้
อืม
โยมน้ำเชี่ยเว้ากับ FC ซะก่อนเพราะว่าหลวงปู่บอกมาโดนแล้ว
ค่ะ
มันคือสิเพิ่นสิไหว้มันสิเกินเวลาพร้อมเนาะ
ค่ะปู่น้ำเจี๊ยก
อาจารย์ก็ขอให้อำนวยพรให้โยมเข้ามาเชียร์ให้มี FC หลายๆจัก200,000 คน 200,000 กว่าคนคือยังน้ำเชียร์นี่ 200,000 กว่าแล้วได้คนฟังเนี่ย
ค่ะ
เอาเจริญพรเด้อเอาเจริญสาธุ
ค่ะปู่อยู่ดีมีแฮงเด้อปู่ ค่ะ
จ้าล่ะสาธุสาธุ
ค่ะวันที่14ลูกสิโทรหาอีกค่ะ
ขอโทษสิโทษมากอะไรดอก
<laughs> เอาปู่น้ำเชี่ยกราบนมัสการค่ะ
จ้าเจริญพร
เอาค่ะท่านผู้ชม ปู่เพิ่นก็อยากได้กระท่อมน้อยกับไผ่หญ้า คือจั่งน้ำเชียร์ไปนั่งอัดคลิปเนาะค่ะ อยู่คาเฟ่พุ้นว่ากันค่ะ พี่น้อง FC ที่เพิ่นสายบุญกะเชิญร่วมทำบุญกับปู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปู่ก็บอกว่าเป็น 2,000 บาทค่ะ เพิ่นกะอยากให้พี่น้องร่วมทำบุญ เดี๋ยวน้ำเชียร์กะสิขึ้นสมุดบัญชีปู่ให้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขปู่บ่หลาย อย่าถิ่มชุดเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม ชุดเก่าที่ว่า 815 ค่ะ เพราะว่าเลขปู่เป็นจั่งซั้นค่ะ ค่ะ ฝากกด สำหรับคลิปนี้ค่ะ รออีกเด้อค่ะ วันที่ 14 ปู่สิมาย้ำให้อีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ เงินไหลกองทองไหลมา สำเร็จจงสำเร็จ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ พี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียร์และเก้ามาเชียร์ ขอให้เพิ่นถูกหวยรวยเงินกับน้ำเชียร์ทุกๆงวดเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ